สวัสดีครับผมผมกบนาครับมื้อนี้ครับผมได้คุยกับพ่อบุญจันทร์ครับ พ่อบุญจันทร์ครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับแกก็ถูกเลขห้าเจ็ดนะครับ ได้เยอะไหมแกก็บอกว่าเหมือนที่ว่าครับ แกก็ชอบเลขสามตัวคือกันครับแต่ห้าเจ็ดก็ได้ประมาณนึงครับแกก็ฝันได้ตรงๆเนาะ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับแกแกก็บอกว่าแกฝันเห็นพระครับแต่ว่าเป็น ผีพระ ล้านเปอร์เซ็นต์เลย มาบอกเลข ผมก็เลยถามว่าหูเลยได้ว่าเป็นผีพระ พ่อบุญจันทร์ครับแกบอกว่าแกเป็นคนอุ้มศพพระเข้าโลง แกก็เลยแบบว่าบ่ต้องถามดอกว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์บ่ ก็เป็น ผีน่ะแน่นอนเลยเพราะว่าพระ คนที่เพิ่นมรณภาพเนี่ยคือพ่อน่ะไปอุ้มเล่าโล่งๆเลยน่ะในความฝัน ก็เลยหูเลยว่าเป็นเป็นคนนั่นน่ะเป็นพระรูปนั้นน่ะมาบอกเลข ซึ่ง พ่อบุญจันทร์แกก็เลยมั่นใจว่างวดนี้อาจจะถูกเลขอีกก็ได้ครับสามสิบธันวาคมหกหก เพราะว่าแกเคยฝันปีที่แล้วครับสิ้นปี แกก็ฝันลักษณะแบบนี้แล้วก็ ฝันได้โชค แล้วก็ถูกเลขแบบนี้ครับของปีที่แล้ว งวดนี้แกก็เลยมั่นใจแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าอาจจะมาเหมือนกับงวดที่ปีที่แล้วก็ได้ เพราะว่าปีที่แล้วแกฝันนะครับเนาะแกฝันว่า งวดนั้น แกว่าฝันว่าโลงน่ะมันลอยมาตกอยู่แถวหลังบ้าน แกก็ตีเลขครับคือหนึ่งสี่ มันก็ออกหนึ่งสี่ครับก่อนที่ว่าจะสิ้นปีเนาะปีที่แล้วนะ แกก็ถูกฝันลักษณะแบบนี้เลยครับงวดนี้แกฝันเห็นพระครับ ฝันเห็นพระที่ว่ามรณภาพแล้วก็พ่อบุญจันทร์ก็อุ้มพระลงใส่โลง แล้วเขาก็ ลากโลงครับเพื่อที่จะไปทำพิธีเหมือนในความฝันนี่คือเหมือนกับเฮาเป็นสัปเหร่อเลยล่ะ ทุกหน้าที่คือเฮ็ดหมดเลย ทั้งล้างโลงจุดไฟจุดธูปจุดเทียนเอาดอกไม้ดอกหยังดอกแสงสีคือมาเฮ็ดมาเตรียมไว้ งงมากเลยคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นสัปเหร่อพระที่ฝันเห็นในความฝันก็คือไม่รู้จักด้วยซ้ำแต่จู่ๆกับบ่ฮู้ว่า ไปเฮ็ดหน้าที่นี่เดี๋ยวจะได้กับบ่ฮู้ ผมเลยถามว่า วัดอยู่บ่งไหนครับ พ่อบุญจันทร์คือบอกว่าไม่รู้ ฮู้จักพระรูปนั้นบ่ครับที่ว่าเพิ่นตาย พ่อบุญจันทร์ก็ตอบว่าบ่ฮู้ แล้วฝันเมื่อไหร่กันหลังจากที่เลขออกก็ฝันเลยแหละ พ่อบุญจันทร์แกมั่นใจมากว่างวดนี้จะถูกเลขอีกผมก็เลยถามว่าคือมั่นใจพระมาบอกเลขบ่ แม่น พระรูปที่ว่าพ่ออุ้มไปโล่งๆล่ะมาบอกเลข พ่อก็ยังงงอยู่ว่าพ่อนี่อุ้มพระรูปนั้นไปใส่โลง เป็นโลงเย็นพ่อก็ปิดฝาปิดหยังหลอกอย่างดีอยู่ไหน พ่อก็ยืนอยู่บริเวณอยู่หั่นล่ะแล้วจู่ๆน่ะตอนที่ว่าพ่อน่ะจะจุดธูป จะจุดธูปไหว้แก แล้วก็หาหาธูปบ่มีวะนี่ มีแค่ไฟแต่หาธูปบ่มีจู่ๆพระยื่นธูปมาให้พ่อพ่อก็จุดธูป พ่อก็บ่ได้แนมหน้าเนาะว่าพระมาจากไสมายื่นธูปให้ พ่อพอพ่อพ่อจุดธูปแล้วพ่อก็ยกมือไหว้แล้วก็จุดธูปลง พ่อเงย เงยหน้าไปเบิ่งรูปตรงที่ว่าเขาแปะรูปอยู่ก็เป็นพระรูปที่ว่าพ่ออุ้มมาใส่โลงอ่ะ แล้วพ่อก็หันหน้าไปอีกรอบนึงพระตรงที่ว่ายื่นเลขธูปให้น่ะ แนมไปแนมมาแนมไปแนมมา พระที่ยื่นเลขธูป กับพระที่อยู่ในรูป เหมือนกันเป๊ะ แล้วก็คิดไปคิดมาพระที่ยืนอยู่กับพระที่อุ้มโลงๆเหมือนกันเป๊ะ ขนลุกยาวเลยครับพ่อบุญจันทร์บอกในความฝันเพราะว่าในความฝันนี่ครับมันเป็นเวลาสักประมาณสักหกโมงเย็น กำลังจะทุ่มหนึ่งเพราะว่าพระกำลังจะมาสวดนะ ในความฝันคือมีแค่พ่อบุญจันทร์แค่คนเดียวกับพระมรณภาพรูปนั้นครับ ซึ่งพ่อบุญจันทร์ครับ ขนคิงลูกครับเห็นยังกับบ่ถือวะนี่ แกก็เลยงงครับมือใหม่สั่นหมดเลยมือใหม่สั่นก็เลย บ่ฮู้สิไหนพระรูปนั้นครับ ก็เลยเอามือครับไปเคาะอยู่ในโลงครับ ไปเคาะอยู่ในโลง เพื่อที่จะให้ เปิดออกมาครับแต่ว่าพ่อบุญจันทร์ครับ ก็บ่ได้เปิดออกมา บ่ได้เปิดโลงครับพ่อบุญจันทร์เราก็เลยสั่นเนาะสั่นจนบ่ฮู้ว่าสิบ่จนเฮ็ดหยังบ่ถือเลยในความฝัน สิฮ้องบอกให้ผู้อื่นมาซอยก็บ่ได้เพราะว่าไม่มีใครสักคนครับอยู่ในศาลาสินะ แกก็กลัวนะกลัวมากเลยกลัวจนเฮ็ดหยังบ่ถือ พระรูปนั้นครับที่ว่ามรณภาพ เคาะครับกับเคาะเคาะโลงครับเคาะโลงเพื่อที่จะ ให้เปิดนะพ่อบุญจันทร์ก็ไม่ได้เปิดเนาะ บัดเคาะไปเคาะมาครับพ่อบุญจันทร์แกเห็นตรงที่ว่าพระแกเคาะน่ะแกเคาะไปเคาะมาครับจนมันกลายเป็นตัวเลขเนาะลักษณะเหมือนกับเป็นสีแดงๆเหมือนกับเลือดนะเหมือนกับมือ เหมือนกับมือแกครับมันเป็นเลือดเคาะหลายครับจนมันบาดนะ จนออกเลือดครับอยู่ในมือแก แกก็เลยประมาณมองไปมองมาครับเลือดมันไหลมันย่อยครับกลายเป็นตัวเลข พ่อบุญจันทร์ครับแกมองเห็นตัวเลขนะ แบบ ชัดเจนมากเลยนะคือเลขแปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่งนี่คือตัวเลขที่พ่อบุญจันทร์แกเห็นครับ แกก็เลยงงว่า มันคือเป็นตัวเลขเนาะคือเป็นตัวเลขวะหรือว่าพระรูปนั้นมาบอกเลขบ่มาบอกเลขบ่สิครับแกก็มองเห็นว่าเป็นแปดหกหนึ่ง แต่สักครู่หนึ่งครับ มันกลายเป็นตัวเลข ตรงกลางครับตรงกลางเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นแปดสี่หนึ่ง แกก็มองดูครับมันก็กลายเป็นแปดสี่หนึ่ง แกมองไปมาครับมันก็กลายเป็นแปดสี่หนึ่งครับตอนแรกเป็นแปดหกหนึ่ง ตัวเลขแรกครับมันแปดหกหนึ่ง บัดพอมันกลายมาเป็นแปดสี่หนึ่งครับมันเป็นตัวเล็กๆมาเนี่ยมันแปดสี่หนึ่ง แกพยายามมองดูครับ จักเลขหนึ่งหรือหรือจักเลขเจ็ดนี่แหละครับแกมองดูนะจะเป็นแปดสี่หนึ่งหรือแปดสี่เจ็ดนะครับแกมองดู แต่มาไปทำมาครับมันเป็นแปดสี่หนึ่ง แปดสี่เจ็ดหรือแปดสี่ห้าเนี่ยแหละแกมองดูนะเพราะว่า ตัวสุดท้ายครับ คือหลักๆคือชัดมากคือแปดหกหนึ่งนี่คือชัดมาก แต่ว่าสามตัวหลังนะครับแปดสี่เนี่ยคงที่ ตอนแรกเนาะมันเป็นเลขหนึ่งเลขเจ็ดหรือเลขหายนะครับ พ่อบุญจันทร์แกมองไม่ชัดเนาะแกมองชัดมากคือแปดหกหนึ่ง บ่แมนว่ามันเป็นเลขหลายหางนะครับ บ่แมนว่ามันเป็นเลขหลายหางแต่ แต่ว่า มันเป็นเลขก็คือตัวสุดท้ายนะคือแกมองไม่ชัดนะนะแกก็เลยมองว่า มันเป็นเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดหรือเป็นเลขห้า แกก็เลยแบบให้ให้แบบว่าแปดสี่หนึ่ง แปดสี่เจ็ดหรือแปดสี่ห้านะครับ หรือว่าพระรูปที่ว่ามรณภาพมาบอกเลขหรือเปล่า แกก็เลยมองประมาณนี้ครับ มองเห็นประมาณนี้หลักๆคือแปดหกหนึ่งชัดมากคือตัวแรกแต่ตัวที่สองนี่ก็ชัดครับแปดสี่เนี่ยชัด แต่ว่าเลขหนึ่ง เลขเจ็ดหรือเลขห้านะครับแกบอกประมาณนี้ครับ ลองมึงครับนี่เป็นความฝันของพ่อบุญจันทร์แล้วก็แน่มึงเนาะว่าตัวเลขทั้งหมดที่มองเห็นนี่คือมันไม่ใช่หลายหางนะแต่คือแกมองไม่ชัดนะนะว่ามันเป็นเลขหนึ่งหรือเป็นเลขเจ็ดถ้ามันเจ็ดก็เป็นเลขห้าเพราะว่าคราบเลือดมันไหลฟิตๆนะครับแต่ว่าแปดสี่เนี่ยคือคงชัดมาก สามสิบธันวาหกหกครับลองมึงครับเผื่อจะมาก็ได้เพราะว่างวดที่ผ่านมาปีที่แล้วครับแกก็ฝันลักษณะแบบนี้แล้วมันออกนะเลขล่าง งวดนี้ครับแกมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะผีพระน่าจะมาบอกเลข ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพ่อบุญจันทร์แกก็ฝันแม่นนะครับฝันแม่นงวดนี้อาจจะมาก็ได้ อย่าลืมครับอย่าลืมไปตัดเล่นบ้างเนาะอย่าลืมไปตัดเล่นเผื่อจะมาให้โชคเข้ากันได้ครับจับเงินก้อนใหญ่อาจจะถูกรางวัลลอตเตอรี่แล้ววันนั้นก็ได้ครับผมรอมึงครับ ขอให้ทุกคนมั่นหมานงวดนี้ครับ